เอาเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็นักลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับ พบกับผม TepLucifer วันนี้เช่นเคยครับ ผมมีวิเคราะห์ดีๆมาฝากทุกท่าน ผิดถูกไปอีกเรื่องครับ แต่ข้อมูลที่นำมาฝากให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน วันนี้ผมขอจัด สาม คู่เด็ดมาฝากกันนะครับ ต้องขอขอบคุณ Sbo Sport Club เว็บตรงสโบมั่นคงทางการเงินของแชมป์อันดับหนึ่งของเอเชีย สมัครสมาชิกวันนี้รับโบนัสเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจ add ไลน์ เอส เอส ซี แปดแปดแปด เริ่มที่คู่แรกนะครับไปในรายการคาราบาวครับระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบกับวีคอมครับคู่นี้จะเริ่มแข่งกันตอน สิบแปดนาฬิกาครับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับที่เจอกันเนี่ย เล่นกันในบ้านวีคอมครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ เรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดกันก่อนนะครับโดยห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านไปเจอออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับเสมอกันไปสองประตูต่อสอง คราวนี้เรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างวีคอมกันบ้างนะครับโดยห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง และนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านไปเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดนถล่มเละเลยครับหนึ่งประตูต่อห้า จากการวิเคราะห์นะครับมองว่าคู่นี้ผลงานและสถานการณ์ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีอยู่แล้วนะครับผลงานที่เล่นในบ้านเนี่ยสิบเอ็ดเกมหลังสุดเนี่ยนะครับ เก็บชัยชนะได้ถึงเจ็ดนะครับและแพ้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นส่วนทีมเยือนนะครับเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่โดดเด่นอะไรครับเกมเยือนสิบนัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงสามเสมอไปถึงหก ถึงแม้ว่านัดที่แล้วนะครับจะเจอกันและเสมอกันในบ้านของวีคอมสองประตูต่อสองเนี่ยแต่นัดนี้นะครับมาเล่นกันในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยต่อราคาเจ้าบ้านอยู่ที่หนึ่งลูกดูแล้วไม่ใช่งานยากนะครับขอเชียร์เจ้าบ้านดูแล้วชนะขาดแน่นอนครับต่อไปคู่ที่สองนะครับในรายการเนเธอร์แลนด์จูปิแลร์ลีกนะครับระหว่างเดนบอสพบกับดอร์เดสนะครับในเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับคู่นี้เจอกันสามครั้งเป็นเดนบอสนะครับชนะสามล่าสุดเล่นในบ้านเดนบอสพลิกเอาชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของทางฝั่งเดนบอสกันก่อนนะครับโดยห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเสมอสองแพ้สองและนัดล่าสุดนะครับไปเยือนเดอะกาสคัพนะครับแพ้กลับมาบ้านด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองคราวนี้นะครับเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของทางฝั่งดอร์เดชกันบ้างนะครับโดยห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเสมอสี่แพ้หนึ่งครับและนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับโกอาเฮสอีเกิลนะครับเสมอไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์จากการวิเคราะห์นะครับเจ้าบ้านตอนนี้นะครับผลงานย่ำแย่นะครับโดยห้านัดหลังสุดนะครับที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยครับล่าสุดไปเยือนนะครับก็แพ้กลับมาอีกต่างหากนะฮะส่วนทีมเยือนนะครับผลงานในห้านัดหลังสุดเนี่ยก็ไม่สามารถชนะใครได้เหมือนกันครับเสมอถึงสี่นัดและล่าสุดนะครับเปิดบ้านก็เสมอคาบ้านอีกแต่ถ้าดูจากสถิติการเจอกันนะครับเดนบอสเนี่ยข่มกว่านะครับสามารถเอาชนะได้ตลอดที่เจอกันราคาต่อเจ้าบ้านนะครับควบลูกนะครับควบลูกถือว่าไม่แรงครับมีลุ้นกินเต็มแน่นอนจากเจ้าบ้านนะครับมียิ้มชัวร์ครับ และคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สามนะครับ ยังอยู่ในรายการเนเธอร์แลนด์จูปิแลร์ลีกนะครับคู่ระหว่าง เฮลมอนด์สปอร์ตนะครับพบกับ เอ็น เอ ซี เบรด้าครับคู่นี้จะเริ่มแข่งกันตอนตีหนึ่งครับ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับเจอกันมาแล้วสองนัดเป็นเจ้าบ้านอย่างเฮลมอนด์สปอร์ตนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยล่าสุดนะครับเปิดบ้านเจอกับ เอ็น เอ ซี เบด้าเนี่ยเสมอคาบ้านด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของทางฝั่งเฮลมอนด์สปอร์ตกันก่อนนะครับโดยห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับและนัดล่าสุดนะครับไปเยือนกับ เอฟ ซี ออสนะครับเก็บสามแต้มกลับบ้านไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสอง ส่วนสถิติห้านัดหลังสุดของทางฝั่ง เอ็น เอ ซี เบด้านะครับโดยห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะสองเสมอสามและนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเจอกับอาเซ็กซ์อาร์มานะครับของ เยาวชนนะฮะถล่มขาดลอยด้วยสกอร์หกประตูต่อหนึ่งครับ จากการวิเคราะห์นะครับสถานการณ์เจ้าบ้านอย่างเฮลมอนสปอร์ตเนี่ยผลงานออกทะเลสุดโต่งเลยครับถึงแม้นัดล่าสุดออกไปเยือนออสมาและพลิกเอาชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองกลับบ้านได้เนี่ยแต่เกมในบ้านที่เก้านัดล่าสุดเนี่ยที่เล่นในบ้านเนี่ยเอาชนะใครไม่ได้เลยเสมอไปถึงเจ็ดนะครับส่วนทีมเยือนนะครับ ตอนนี้ถือว่าทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะห้านัดเนี่ยชนะเพียงแค่ เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ นอกนั้นเสมอ และถ้ามองย้อนไปเกมเยือนสิบเอ็ดนัดล่าสุดเนี่ย เสมอมาถึงเก้านัดเลยทีเดียวครับเก่งเกมในบ้านของตัวเองเท่านั้นนะครับแถมนัดนี้นะครับจะต้องไปเยือนทีมที่ชอบเน้นเสมอแถมทีมเยือนต่อควบลูกครึ่งด้วยงานนี้งานนี้สวนรองครับมองว่าน่าลุ้นกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคู่วิเคราะห์สามคู่เด็ดที่นำมาฝากกันชัวร์จัดชัดเจนต้อง TepLucifer เท่านั้นสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย ต้องขอขอบคุณสโบสปอร์ตครับเว็บตรงสโบมั่นคงทางการเงินครองแชมป์อันดับหนึ่งของเอเชียสมัครสมาชิกวันนี้รับโบนัสเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจแอดไลน์ เอส เอส ซี แปดแปดแปด